โค้ชแบงค์คะ ถ้าเกิดเจอลูกค้าถามเก่ง รู้เยอะ รู้เหมือนพ่อมีโรงงานผลิตเองเนี่ย จะปิดการขายยังไงดีคะ
ถ้าเจอลูกค้าประเภทถามเก่งรู้เยอะ รู้เหมือนพ่อมีโรงงานผลิตเองนะ ลูกค้าประเภทนี้เรียกว่าลูกค้าวิตกจริต คือพวกนี้คิดเยอะแล้วหาข้อมูลเยอะ สังเกตง่ายๆมันจะมีอาชีพบางอาชีพ เช่นพวกวิศวกรพวกนี้หาข้อมูลเยอะ พวกเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ถ้าเกิดลูกค้าประเภทอาชีพแบบนี้นะ พวกนี้research หาข้อมูลเยอะรถหนึ่งคันนี่รู้เหมือนที่บอกรู้เหมือนพ่อเป็นเจ้าของโรงงานผลิตรู้ทุกส่วน บางทีบางรุ่นเซลล์ยังไม่รู้นะว่ามีเข้าใหม่มาแล้ว นี่เอารูปของรุ่นต่างประเทศมาให้ดูนะว่าสามารถทำแบบนี้ได้ ถ้าคุณเจอประเภทแบบนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดนะหนึ่งคือชมเขาโอ้พี่นี่รู้เยี่ยมเลย พี่นี่เก่งหาข้อมูลเก่งมากสองคือบอกความจริงเขาอย่าไปโกหกเพราะโกหกเนี่ยเขาก็จำได้เขา research ข้อมูลเผลอเราไปโกหกเขาเอา paper ฝรั่งมาให้ดูว่าเนี่ยของฝรั่งก็บอกงี้เราหน้าแตกเปล่าๆสามคือบอกเขาไปว่าตรงไหนเราตอบไม่ได้แล้วก็บอกเราตอบไม่ได้เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้ และสี่คืออย่าไปบีบบังคับให้เขาซื้อ แค่บอกเนี่ยเป็นข้อมูลแล้วเขาต้องการข้อมูลอะไรเพิ่ม แล้วทำหน้าที่เป็นคน provide ข้อมูลหรือว่าให้ข้อมูลกับลูกค้าพอลูกค้าก็มีข้อมูลเรียกว่าอิ่มข้อมูลแล้วอะแล้วแบบนั้นอะเขาจะตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเอาหรือเขาไม่เอา นี่คือวิธีการปิดการขายวิตกจริตที่ดีที่สุด